ค่ะกราบสวัสดีค่ะท่านผู้ชมทางบ้าน เอฟ ซี ทุกท่านค่ะ ค่ะมื้อนี้ก็มาพบกับเจ้คำสามตัวเต็งคือเก่าเนาะค่ะ มื้อนี้เจ้คำสามตัวเต็งก็ได้มาติดตามเรื่องราวความฝันกับประกอบเนาะค่ะ ประกอบเพิ่นฝันเนาะค่ะท่านผู้ชมเพิ่นฝันว่าเพิ่นได้เสือดข้อตัวเองเนาะค่ะได้ฝันว่าได้ เสือดข้อเจ้าของเนาะค่ะก็รักษาด้วยมนต์คาถาของเพิ่นเนาะค่ะโจดเนาะค่ะ คัดเลือดตัวเองเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะ ก็ แผลเพิ่นก็หายเนาะค่ะ แผลก็หายปานฟิตทิมเพิ่นว่าเนาะค่ะก็เหลือแต่เลือดติดเชื้อเนาะค่ะ ก็ความฝันของประกอบที่เป็นจังใดเป็นไปเป็นมาแนวใดก็บ่เป็นการเสียเวลาเนาะค่ะเฮาก็ไปติดตามรับชมรับฟังความฝันของประกอบพร้อมกันเนาะค่ะไปค่ะ
คุณยายค่ะ
จ้าจ้า
สวัสดีค่ะประกอบค่ะ
ค่ะมื้อนี้ก็ได้มาติดตามเรื่องราวความฝันของคุณยายกอบ หรือว่าประกอบเนาะค่ะ
อืมประกอบนี่ล่ะ
เรื่องราวความฝันของเพิ่น เพิ่นสิฝันแนวใดก็ฟังไปพร้อมๆกันเนาะค่ะ กับความฝันของประกอบค่ะ
อืม วันละปาดคอเจ้าของ
อืม
ที่มื้อนั้นละหลายมื้อแล้วได เป็นอาทิตย์แล้วได
ค่ะ
อืม
ฝันว่าจั่งใดเกาะคุณแม่
ปาดคอเจ้าของ
ฝัน
ปาด
เอามีดปาดคอเจ้าของนี่
ว่าปาดข้อ
เออ
โอ
อื้ ม
ค่ะ ค่ะ
มันบอกว่า
ค่ะ
ฝันว่าได้ปาดข้อเจ้าของ
อันป้าขออนุญาตเนาะเว้าแห้งขึ้นกว่าเก่า
ฝันว่าปาดคอเจ้าของ
ค่ะ
อืม
เครียดแนวใดจังเลยเฮ็ดจังซั่น
บ่ได้เครียดใดจักเป็นจั่งใดหรอกบ่ฮู้เรื่องบ่ฮู้สึกว่าฝันว่าปาดคอเจ้าของบัดนี้เลือดไหลมา ก็ส่ำนั้นตื่นขึ้นเลย
อืม แต่ใน
ตกใจเออ
ในความฝันนั่นเจ็บบ่
ก็บ่เจ็บปานใดแนวมันเห็นเลือดนะมันก็ตกใจบัดนี้ดืดมาเลย
อืม
ก็ส่ำนั้นล่ะบ่ได้ฝันหยังเลยบัดนี้
ในเอามีดหน่อยหรือมีดใหญ่ปาด
มีดน้อย
มีดหน่อย
อืม
เสือด
มีดน้อย
บ่ได้คิดเครียดบ่ได้
เนาะ
บ่บ่
ว่าอีหยังแม่นบ่
บ่
คิดบ่ว่าลองปาดเบิ่งเขาบ่จังซี่
อืม
คิดจังซี่แม่นบ่
แม่น
อยากลองของจังซี่บ่
ก็บ่ฮู้นี่ล่ะว่าบ่ฮู้ย้อนอันจั่งซี้ล่ะมันบ่ฮู้ที่มันว่าได้ปาดจับมีดมาปาดเจ้าของจับแบบแบบใดเออเออเพื่อจบเจ้าของ
อืม คอปาดข้อเสือดข้อเจ้าของเลย อืมค่ะ
ตอนเสือดคอนั่น
บัดนี้เออ บ่มี บัดนี้ก็เลือดออกจากอันคอนั่นอู้จนว่า
อืม
คือข้อยเฮ็ดจั่งซี้เจ้าของน้อว่ะคิดในใจนะก็เลยตื่นเลย
ค่ะ
โอ
บัดนี้ก็ตก้ใจนอนบ่หลับเลยฮอดแจ้งจ้ะ
เลือดออกจากบาดแผลแบบหลาย
อืมอืม แบบใด
ท่วม
จักเออเออ
ที่นอนเลยบ่
บ่ท่วมแต่ในเสือในหยังลุกเออ
ค่ะ แถมในเสื้อ
ปาดนั้นในความฝันนั่นเป็นยังเว้นคือยังคืน
ในความฝัน
คืนคืนติ
ยังคืน
เออบ่ได้เคยนอนเว้นเด้ออยู่แต่กลางคืน
ค่ะ
คนผู้นี้บ่เคย
อยู่กับไผคุณยาย
ก็อยู่นำพ่อใหญ่ทั้งลูกทั้งหลานติ
อยู่นำกันปกตินี่แต่ว่าผัดอยู่ซื่อซื่อผัดจับมีดขึ้นมาปาดคอเจ้าของ
นอน เออเออ เออ เออฝันนะกับฝันนะ
ค่ะปาด
ลุงหูบ่
ก็อยู่
อยู่นำกัน
ลุงเห็นบ่ตอนตอนป่าปาด
อืม
อืม
หลานก็บ่เห็น
อืม อยู่ผู้เดียว
ค่ะ
อืม
อืมแน่นละ
ปาดแล้วนั่นได้เอิ้นใส่ลุงซอยบ่
บ่อยู่ซื่อๆบ่ได้เอิ้นไผบัดนี้คัดเลือดเจ้าของเศร้าเลือด
อ๋อก็เลยคัดเลือด
อือส่ำนั้นจบเออ
อืมค่ะ
ส่ำนั้นจบ
ปาดแล้วก็คัดเลือดเจ้าของพร้อม
ค่ะ
อืม
เอาหยังคัดเลือดคุณแม่
โอ้ยก็อันน้ำมนต์ตัว
โอ
ค่ะทำแผ้ลเอาเองเลย
คำแพ้เอาเอง
ค่ะ
เป่ามนต์
เออ เออ จักไปแบบใดบ่ฮู้เรื่อง
อืม เลือดก็หยุดทันที
อืม อืมเลยก็หยุดเห็นว่าเอ๊ะฝันแปลกก็เลยว่าเออ
อ๋อค่ะค่ะ ฝันแปลกๆเนาะค่ะ
อืมฝันแปลกๆฝันนี้ก็เลยว่ามีฝัน
อืม
ปาดนี่ปาดอยู่ในเรือนเจ้าของบ่
เมื่ออัน เออฝันเฮือนเจ้าของบัดนี้อันก็เลยเฮ็ดขันหาขึ้นให้ปู่
อืม
เฮ็ดดอกไม้ขันบักเบงนะ
ค่ะ
ค่ะ
ให้ปู่
ค่ะ
วันนี้ก็นอนบ่ฝันเลยบัด
อืมค่ะ
เฮ็ดเฮ็ดคันดอกไม้ขึ้นหิ้งให้ปู่ให้เพิ่นรักสมรักษา
อืม อืม อืม
แต่ว่าในความฝันนั้นคัดเลือดเจ้าของ
เออ
มีวิชามาเองบ่
บ่วิชามาเองเพิ่นก็บอกเองตัวเนาะมันอันคนปานนี้แล้วมันก็มา
อืม
ค่ะ
เอง
ค่ะ
จักสิให้ก็บอกจั่งใดข้อยเดี๋ยวนี้ข้อยจื่อบ่ได้เด้อ
ค่ะ
อืม
ค่ะ
<laughs>
แต่ว่าในความฝันนั้นหันได้คัดเอาเองอยู่
เออ เออ คัดตัวเอง
เลือดก็มิดซีรีเซาไหลเลย
อืม
บ่ตาย
อืม
อืม
แต่ว่าแต่ว่าบาทนั้น
อืม
จอดกันบ่
เออ จอด
จอด
จอดคือจังบ่ได้ปาด
จอดเออ อืม
อืม
บัดจับคอเจ้าของ โอ๊ะข้อยว่าปาดคอคือบ่เห็น คือเศร้าเลือดเศร้าหยัง
วันนี้เลือดยังติดเสื้อติดหยังบ่คุณแม่ใน
อืม
มันก็ติดดิแนวอันนี้
ความฝัน
อืม
บัดนี้อันเออเออเศร้าแล้ว
แต่ว่าบาดแผลนั้นเซาแล้ว แต่ว่าเลือดยังอยู่คือเก่า
เออเออ
ได้
ค่ะ
ได้ข้ามเบิ่งบ่เก็บ
อืมบ่เจ็บบ่มีบ่มีว่า โอ้กูปาดเจ้าของคือบ่อันนอว่าตื่นขึ้นมา ก็ส่ำนั้นล่ะบ่ได้ฝันหยังอีกเลยตั้งแต่
อืมค่ะ
อายุคุณแม่จักปี
มื้อนั้น
อายุคุณยาย
โอ้ย ก็คิดเบิ่งแต่ล่ะพ.ศ. อันเก้าแปด
พ.
แม่น
ศ. สองสี่เก้าแปด
เก้าอันหกสิบเก้าบ่ก็สิเจ็ดสิบแล้ว
สองสี่เก้าแปด
สองสี่เก้าแปด
ถ้าคุณป้าเคยฝันเห็นเลือดเจ้าของบ่ค่ะ
เห็นแตะกี้เห็นอยู่เห็นคันเห็นเลือดมันสิได้เงิน
โอ้
ค่ะ
อ๋อค่ะ
แต่ว่า
นี่ก็
เปียกเสียเบิดเนาะ
เปียกได้เงินจักได้เงินหยังเถอะเบิ่ง
บาดนี้ ค่ะ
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 คันฝันแนวนี้แม่สิตีตัวเลขเป็นตัวใดคุณแม่
โอ้ย ก็แม่ก็จักสิว่าแต่ใดก็ว่าสิว่าเก้าเก้า
เก้าเก้า
เก้าเก้า
มันสิแม่นบ่
อืม
เขา
ก็
เก้า
ก็ฝัน
บ่แน่
เก้า
ไปจั่งซั้นล่ะเขาก็เว้าไปจั่ง
ได้อค่ะ
เก้าแปดเก้าเก้า
ซั้นล่ะ แม่น
แต่ว่าเลขเก้าเก้าคือมักแห้งเนาะ
แม่น
ค่ะ
ค่ะ
คุณแม่อายุเท่าใดบาดนี้
ก็หนึ่งเก้า
โอ้
หกสิบเก้า
เก้า หกสิบเก้า
อืม
หกกับเก้าเป็นตัวเดียวกัน
แม่น
แม่น
ค่ะ
<laughs>
ก็เลยตีเป็นเก้าเก้าหรือว่า
เออ
ค่ะ
หกเก้าอะไรเนาะ
เออหกเก้าก็ได้
ค่ะ
แต่ว่าบ้านเลขที่ก็สำคัญอยู่เดะเนาะ
ค่ะ
บ้าน
เออซื้อ
แม่น
เลขที่
มันก็แปดสอง
อื
ค่ะ
ม แปดสองเนาะคุณแม่เนาะ
เพราะว่า ได้ปาดที่เหือนเจ้าของเนาะ
อืม
แต่ว่าฝันแนวนี้นี่ก็บ่ค่อยได้ยินเนาะว่าฝันว่า
แม่น
แม่
ไผสิปาดคอเจ้าของแล้วก็
บ่มีเนาะ
ค่ะ ค่ะบ่ค่อย
ค่ะ
บ่เคยได้ยินคุณ
ก็แปลกคือกัน
บ่ได้ยินเลยเนาะ
แม่ฝันแปลกเนาะ
ฝันแปลก
ค่ะ
บ่แม่นว่าบ่ค่อยมีบ่ได้ยิน
บ้านนี้ปัวเจ้าของเอาเอง
ค่ะ
หายเลยเนาะ
รักษาแผลจนหายด้วยมนต์
อืมรักษาแผล
คือที่เจ้าอันถ่ายรูปติดวางเลขออกอันตัวสามตัวนั่นเขาถือแซวเพิ่นถ่ายบ่ติดถ่ายติดแล้วบัดนี้
คาถาเนาะ
ค่ะ
เปิดเบิ่งบ่เห็นนี่ได้นี่
ค่ะแม่นอยู่ค่ะ
ค่ะ
ได้
โอ
เพราะว่าหนูมาเทื่อหนึ่งหนูมา
้
อ่ะ
ถ่ายเอาเลขธูปคุณแม่ถ่ายบ่ติดค่ะท่าน
อ่ะ
จนได้ขอขมาเนาะ
ผู้ชม
อ่
จนได้ขอ
เก็บดอกไม้
า
เก็บดอกไม้
เก็บ
ค่ะ
ใส่ค่ะ บาดนี้พอหลังจากขอแล้วก็ถ่ายเอาเลขธูปก็จั่งติดเนาะคุณแม่เนาะ
จังติด อืมเพิ่นก็ศักดิ์สิทธิ์เนาะ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
เพราะว่าคุณแม่นี่เพิ่นอยู่นำปู่ฤาษีนาคราชเนาะคุณแม่
อืม อืม
ค่ะ
เนาะ
อืมอืม
ค่ะ บาดนี้ปู่เพิ่นมาบ่รอบนี้คุณแม่
มามาสุเถื่อวันศีล
โอ้ เพิ่น เพิ่นมาทุกเทื่อ
ค่ะ
เออ มาสุศีลมา
รอบนี้นี่เพิ่นมาให้ตัวใดคุณแม่
ก็นั่นละว่าเก่าๆนี่ล่ะ
โอ้ เก้าเก้า
อืม
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ก็เลยฝันว่าปาดคอเจ้าของก็ว่าเออ
ตรงกัน
ค่ะค่ะ
เพิ่นมาให้เลขเก่าๆแล้วก็ฝันบ่ได้ปาดคอเจ้าของ
อืม อืม อืม
โอ้
เลยว่าปรากฏเขาก็บ่แน่ใจนะแนวฝันโดนล่ะค่ะ
บ้านนี้ ก็เนี่ยเป็นแนวทางเนาะแม่เนาะ
อืม
ให้เป็นแนวทาง
ค่ะ
บ้านนี้ก็ได้มาเข้ากันกับฝันบ่ได้ปาดคอเนาะ
อืมแม่
อืม
ค่ะ
อืม ค่ะ
อายุได้หกสิบเก้าเก้ากับหกเป็นตัวเดียวกัน
อืม
ค่ะ
เก้าเก้าก็เป็นไปได้เนาะ
ค่ะ
แต่ว่าความฝันของคุณแม่นี่ถือว่าเป็นแปลกแรงเนาะ แต่ว่าถ้าคุณแม่ฝันเห็นเลือดนี่สิได้เงิน
ตะกี้หันฝันเห็นเลือดได้เงินตะกี้
ค่ะ
เดี๋ยวนี้ก็บ่แน่นอนจักไปจังใดก็เหมาะ
ก็
กับบ้านเคยอีกเนาะ
จื้อบ่ได้เอ้าเอ้า
ค่ะ
ก็เป็น จากหลายหลายปีมากำลังฝัน
โอ้ยปีตะกี้เนาะปีลูกน้อยๆนั่นฝันเห็นเลือดนั่นถึกเลขสามตัวสองสามเทื่อแล้
โอ
้
ค่ะ
วสิ
ค่ะ
ค่ะ
ถึกบ่หลาย
ค่ะ
ค่ะ
ได้แค่วันละใบสอง
ค่ะ
อืม
ใบนี่บ่ค่ะคุณยาย
แต่ก็บ่แน่เนาะพ.
บ่ได้ซื้อลอตเตอรี่ซื้อใต้ดิน
ศ. เกิดนี่สองสี่เก้าแปด
แต่สมัยแต่กี้บ่ทันมีลอตเตอรี่เนาะคุณ
ซื้อที่
โอ้หลาย
ยายเนาะ
ใต้ดิน
ปีแล้ว
ค่ะ
นี่ก็บ่ทั่วถึงเนาะค่ะบ่เขาในเมือง
ถือก็ถือ อันบ่ได้ ถือตั้งล่างตั้งบนก็บ่ได้
ค่ะ
ค่ะ
ได้ก็ได้บ่เต็ม
ค่ะค่ะ
สามโตนั่นก็ได้
ค่ะ
ค่ะ ค่ะ ตัวเลขที่คุณยายให้มานี่
ปี
คุณยายมักตัวใดแรง
โอ้ย ก็มาเก่าเก่านี่ล่ะ
อืม
ค่ะเพราะว่า
มักเก้าเก้าเนาะค่ะเนาะ
ค่ะ
หลวงปู่ฤาษีนาคราชบอกแล้วก็
ค่ะ
ตรงกับอายุหันขึ้นหันลง
ค่ะ ก็เลยคิดมักแรงเนาะคุณแม่เนาะ
อืม
ค่ะ ก็เอาไปพิจารณาเบิ่งล่ะค่ะท่านผู้ชม
อืม
เอาไปเป็นแนวทางเนาะ
แม่น
ค่ะ คุณแม่เพิ่นก็ฝันว่าได้ปาดคอเจ้าของ แต่ว่าวันที่ที่เจ้าของเกิดนี่จำบ่ได้
โอ้ยไผสิจำได้
ค่ะค่ะ
ค่ะ
สมัยตะกี้เนาะ
เฮิงแล้วเนาะ
ค่ะ
ค่ะ
ค่ะคุณยายเนาะ
บ่เป็นหยังค่ะคุณยายค่ะ
แม่ก็บ่ฮู้เรื่อง
ค่ะ
ค่ะ
จื่อติ อันเดือนเกิดนี่ล่ะเกิดเดือนแปด
อื
ค่ะค่ะ
ค่ะ
ม เกิดเดือนแปดค่ะ
ส่ำนั้น
อืม
ค่ะ
ค่ะ
บัดนี้ก็เลยบ่รู้ว่าวันที่หยังวันที่หยัง
ค่ะ
บ่คือสมัยเดี๋ยวนี้ได้ สมัยเดี๋ยวนี้คนรู้หมดเดี๋ยวนี้แต่กี้มันบ่รู้นู่นนี่ดอก
ค่ะ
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 ค่ะ ก็ขอบคุณคุณยายกอบหลาย ๆ ค่ะ ที่มาแบ่งปันแนวทางความฝันให้กับท่านผู้ชมของเราค่ะ
อืม
ก็ขอให้คุณยายกับท่านผู้ชมของเราโชคโชคหมานหมานค่ะขอบคุณค่
แม่น ค่ะสวัสดีจ้า
ขอบคุณค่
ค่ะขอบ
ะ
ะ
คุณค่ะ
ขอบคุณค่ะเราก็มาสรุปตัวเลขของคุณยายกอกเนาะค่ะ คุณยายกอกเพิ่นกะฝันเนาะค่ะท่านผู้ชมเพิ่นฝันว่าเพิ่นได้ เสือดข้อเจ้าของเนาะค่ะฝันว่าได้ปาดข้อตัวเองเนาะค่ะกะ รักษาเอาเองค่ะ คัดเลือดกะคัดเอาเองเนาะค่ะ เพิ่นกะแพ้เพิ่นกะโจดเนาะค่ะกะหายเนาะค่ะ กะเหลือแต่เลือดเต็มเสือเนาะค่ะ เพิ่นฝันเห็นเลือดย่ำใดเพิ่นว่าเพิ่นมีโศก เพิ่นสิมักมีโศกเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะตัวเลขของเพิ่นก็เก้าแปดเก้าเก้าอายุเพิ่นก็หกสิบเก้าปีเนาะค่ะและพศเกิดเพิ่นก็สองสี่เก้าแปดค่ะบ้านเลขที่เพิ่นก็แปดสองเนาะค่ะหนึ่งเมษายนสองห้าหกเจ็ดค่ะก็ให้ท่านผู้ชมเอาไปเป็นแนวทางในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลค่ะ ให้โชคให้มานให้ร่ำให้รวยเฮ่งเฮ่งปังปังๆ ไปกับความฝันของประกอบเนาะค่ะ กับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจให้เจคำสามตัวเต็งนำในเด้อค่ะสำหรับคลิปนี้เจคำสามตัวเต็งขอจบไปเพียงเท่านี้ คลิปหน้าพ้อกันไหมสวัสดีค่ะ